ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบ โฮเวิร์ดรอชัยในเวลานี้ จิตใจของเขาตกอยู่ในภาวะใกล้จะพังทลาย แม้คนของเขาจะทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุจนสะอาดหมดจด แฮงและพวกถูกนำไปซ่อนตัวไว้ วางแผนรอโอกาสเหมาะสมส่งคนทั้งหมดไปต่างประเทศเพื่อหลีกเลี่ยงถูกเปิดโปง แต่ภายในใจของเขายังคงรู้สึกตึงเครียดและหดหู่อย่างยิ่ง ตนเองต้องใช้จิตสมาธิไปจำนวนมากรับแรงกดดันมากมายจากความคิดเห็นของสาธารณชน แต่ยังไม่พบเบาะแสเป่าชวงสี่ทิศ หากไม่พบก็ช่างเถอะ ตอนนี้ยังต้องมายุ่งเกี่ยวกับผู้ชิงหุ้ย ที่น่าระยำยิ่งกว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสมาชิกหลักของผู้ชิงหุ้ยอย่างไรตนเองก็ยังไม่อาจทราบแน่ชัดได้ จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อผู้ชิงหุ้ยทราบแผนปิดฟ้าข้ามทะเลนี้ หากสามารถนำเป่าชวงสี่ทิศกลับมา อาชญากรรมเหล่านี้ไม่ไร้ประโยชน์เสียทีเดียวหากไม่พบเป่าชวงสี่ทิศยังต้องพบการแก้แค้นของผู้ชิงหุ้ย เมื่อคิดขึ้นมาเขาคิดอยากจะตายไปให้รู้แล้วรู้รอด ความทรมานในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ทำให้ความดันโลหิตของเขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังตรวจร่างกายเสร็จ แพทย์ประจำตัวแนะนำให้เขาต้องรับประทานยาลดความดันโลหิตอย่างเข้มงวด พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ เพื่อบรรเทาภาระของร่างกาย ลดความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตกระทันหันแต่โฮเวิร์ดหวาดกลัวผู้ชิงหุ้ย และต้องการทราบความคืบหน้าในการตามหาเป่าชวงสี่ทิศ ทำให้ไม่รู้สึกง่วงนอนแม้แต่น้อย ทำได้เพียงรับประทานยาลดความดันโลหิตเพียงอย่างเดียว เวลาเช้าในนิวยอร์ก ขณะที่ดวงอาทิตย์สีแดงแผดแสงอ่อนจาง ในที่สุดเที่ยวบินของเฉินเจ้าจงก็ลงจอดที่สนามบินจินหลิงยามค่ำทางอีกฝั่งของโลกใบนี้ เวลานี้ซุนจื้อตงลูกชายบุญธรรมของหลินหวานเอ๋อกำลังนั่งอยู่ในเครื่องบินพิเศษที่จัดให้โดยชิวอิงซานรอต้อนรับการมาถึงของเฉินเจ้าจง เพื่อให้การส่งมอบเป่าชวงสี่ทิศเป็นไปด้วยความเรียบร้อยโดยเร็วที่สุด ซุนจื้อตงรู้ล่วงหน้าถึงจุดลงจอดของเครื่องบินที่เฉินเจ้าจงโดยสารมา เขาสั่งให้คนของเขาไปรอรับ หลังจากเครื่องบินโดยสารของเฉินเจ้าจงลงจอดเรียบร้อย พวกเขาพาตัวเฉินเจ้าจงไปยังเครื่องบินของซุนจื้อตงทันทีเพื่อพบกับซุนจื้อตงที่มารอเป็นเวลานาน เพื่อขจัดข้อสงสัยของเฉินเจ้าจง ซุนจื้อตงแนะนำตัวเองสั้นๆ จากนั้นพูดกับเฉินเจ้าจง คุณเฉิน รบกวนคุณติดต่อทางวิดีโอกับคุณเย่ เพื่อพวกเราสามคนจะได้ประสานงานในเวลาเดียวกัน ได้ เฉินเจ้าจงพยักหน้า ส่งวิดีโอคอลไปหาเย่เฉินเวลานี้เย่เฉินอยู่ในห้องสวีทของเฮเลนา เมื่อได้รับการติดต่อของเฉินเจ้าจงเขารีบเชื่อมต่อทันที หลังจากเชื่อมต่อเย่เฉินถามเฉินเจ้าจงว่า อาจง คุณเดินทางถึงจินหลิงอย่างปลอดภัยใช่ไหม เฉินเจ้าจงตอบกลับด้วยความเคารพเรียนนายน้อยผู้ใต้บังคับบัญชามาถึงแล้วขณะที่พูดเขาเปลี่ยนเป็นกล้องหลังให้ปรากฏภาพซุนจื้อตงคุณซุนบอกว่าสถานการณ์เช่นนี้ควรติดต่อกับคุณที่ปลายอีกด้านของโทรศัพท์เย่เฉินพูดอย่างสุภาพปู่ซุนครั้งนี้ต้องรบกวนคุณแล้วซุนจื้อตงพูดอย่างเร่งรีบนายน้อยเย่เกรงใจไปแล้วได้แบ่งเบาภาระของคุณและคุณหนูไม่ถือเป็นการรบกวนหรือไม่รบกวนจากนั้นเขาพูดตรงประเด็นนายน้อยเย่ให้ฉันแจ้งสถานการณ์ปัจจุบันให้คุณทราบฉันได้แจ้งเยียนจริงผ่านช่องทางปลอดภัยก่อนหน้านี้เมื่อทราบว่าเป่าฉวงสี่ทิศกำลังเดินทางกลับประเทศจีนพวกเขาจริงจังกับเรื่องนี้มากอนุญาตให้เครื่องบินของฉันลงจอดที่สนามบินทหารเยียนจริงขณะเดียวกันก็ส่งกองกำลังมาปกป้องระหว่างการส่งมอบจนแล้วเสร็จเนื่องจากเป็นสมบัติล้ำค่าของประเทศทางเยียนจริงต้องการให้การส่งมอบเป่าฉวงสี่ทิศครั้งนี้ปลอดภัยราบรื่นมากที่สุดขอให้นายน้อยเย่มั่นใจได้เย่เฉินพยักหน้าพูดด้วยรอยยิ้มเมื่อของไปถึงประเทศจีนฉันก็เบาใจได้สำหรับขั้นตอนสุดท้ายที่เหลือขอให้ปู่ซุนจัดการแทนฉันจนลุล่วงฉันไม่มีคำขออื่นใดมีเพียงข้อเดียวอย่าเปิดเผยตัวตนของฉันออกไปเท่านั้นเรื่องนี้คุณวางใจได้ซุนจื้อตงตอบรับคำอย่างหนักแน่นฉันได้ชี้แจงให้พวกเขาทราบอย่างชัดเจนแม้พวกเขาจะไม่รู้จักตัวตนของนายน้อยเย่แต่พวกเขาทราบดีการนำเป่าฉวงสี่ทิศออกจากสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลานี้ไม่ใช่เรื่องง่ายพวกเขาจะเคารพคำขอของคุณอย่างแน่นอนดีเย่เฉินโล่งใจอย่างเต็มที่พูดด้วยรอยยิ้มฉันจะรอฟังรายงานข่าวการกลับประเทศจีนของเป่าฉวงสี่ทิศไม่มีปัญหาซุนจื้อตงพูดด้วยรอยยิ้มเรื่องนี้ขอคุณได้โปรดวางใจทุกอย่างถูกเตรียมการไว้เรียบร้อยเครื่องจะลงจอดในเยียนจริงอีกสองชั่วโมงนักข่าวทหารจะมาบันทึกภาพไว้เมื่อตัดต่อเสร็จสิ้นจะนำไปออกอากาศเวลาสี่ทุ่มคืนนี้ขอให้คุณรอชมได้ดีเย่เฉินยิ้มกล่าวว่าเช่นนั้นฉันจะรอรับชมข่าวนี้อย่างใจจดใจจ่อบทที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ขณะที่เครื่องบินของซุนจื้อตงบินขึ้นจากจินหลิงในที่สุดเครื่องโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดของอูเฟยเยี่ยนก็ลงจอดที่สนามบิน เจ เอฟ เค ในนิวยอร์กอูเฟยเยี่ยนบนเครื่องบินรู้สึกอึดอัดและไม่สบายใจเล็กน้อยแม้ในใจเธอรู้ดีเพราะเป่าฉวงสี่ทิศทำให้เธอต้องมาสหรัฐอเมริกาเมื่อเธอคิดถึงช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเธอเคยออกมาภายนอกบ้างแต่ครั้งนี้เธอยังคงรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่ามีบางอย่างผิดปกตินับตั้งแต่สงครามเย็นระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ผ่านมาอูเฟยเยี่ยนออกมาสู่โลกภายนอกน้อยครั้งมากส่วนเหตุที่เธอไม่อยากออกจากฐานที่ตั้งเพราะเธอได้เห็นการพัฒนาอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยีต่างๆในช่วงสงครามเย็น ยิ่งวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีพัฒนารวดเร็วเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งหวาดกลัวมากเท่านั้น โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจทั้งหลาย เธอรู้สึกหวาดกลัวมากเป็นพิเศษหากเปรียบเทียบกับประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ ไม่ว่าพวกชิงหุยแข็งแกร่งปานใด ก็เป็นแค่มดตัวหนึ่ง หากถูกกำหนดเป็นเป้าหมายโดยมหาอำนาจเหล่านี้ เรื่องนี้เปรียบเหมือนหายนะ ตัวอย่างเช่นสำนักงานใหญ่ผู้ชิงหุยของเธอ ที่เธอใช้กำลังคนและทรัพยากรจำนวนมากสร้างขึ้นมา ไม่อาจต้านทานการโจมตีอย่างเต็มที่ของขีปนาวุธนำวิถีของเรือพิฆาตได้ ดังนั้น เมื่อเธอมาสหรัฐอเมริกาครั้งนี้ อูเฟยเยี่ยนต้องคอยเตือนตัวเอง เธอต้องพยายามทำตัวให้ต่ำต้อย อย่าเป็นจุดเด่นให้ใครมาสงสัยได้ การเข้าประเทศครั้งนี้ อูเฟยเยี่ยนและอูเทียนหลินใช้ตัวตนชาวสวีเดนที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแนบเนียน หลังผ่านศุลกากรเรียบร้อย อูเฟยเยี่ยนเป็นห่วงเรื่องเป่าชวงสี่ทิศ กล่าวกับอูเทียนหลินว่า ติดต่อจงยงปอ ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นอย่างไร ได้อิงจู ผู้ใต้บังคับบัญชาจะติดต่อจงยงปอเดี๋ยวนี้ อูเทียนหลินพูดโดยไม่ต้องคิด เขาหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโทรหาจงยงปอทันที แต่มีสิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจ โทรศัพท์ของจงยงปอปิดอยู่ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดเสียงกระซิบ อิงจู โทรศัพท์ของจงยงปอปิดอยู่ ปิดโทรศัพท์ อูเฟยเยี่ยนขมวดคิ้วพูดว่า ด้วยนิสัยของจงยงปอ แม้จะมีเรื่องสำคัญ แต่เขาไม่ควรปิดโทรศัพท์ ครั้งนี้เกิดอะไรขึ้น อูเทียนหลินส่ายศีรษะ ตอบว่า ผู้น้อยไม่ทราบ อิงจู หรือจะให้ติดต่อเฉินจือหมิน อูเฟยเยี่ยนพยักหน้าอย่างเฉยชา พูดว่า ติดต่อไป อูเทียนหลินรีบกดหมายเลขของเฉินจือหมินอีกครั้งอย่างรวดเร็ว แต่โทรศัพท์ยังคงได้รับแจ้งว่าเครื่องปิด สิ่งนี้ทำให้อูเทียนหลินรู้สึกประหลาดใจมากยิ่งขึ้น อดไม่ได้ที่จะพูดว่า ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนี้ แต่ทั้งคู่ปิดโทรศัพท์มือถือของตนเอง การแสดงออกของอูเฟยเยี่ยนกลายเป็นวิตกกังวลทันที เธอหยิบโทรศัพท์มือถือออกมาโดยไม่รู้ตัว เปิดแอปหนึ่งขึ้นมา ซอฟต์แวร์นี้เป็นซอฟต์แวร์กำหนดตำแหน่งสมาชิกหลักของผู้ชิงหุ้ย ในโทรศัพท์ของสมาชิกเหล่านี้ จะส่งสัญญาณแจ้งตำแหน่งผ่านดาวเทียมไปยังเซิร์ฟเวอร์อย่างต่อเนื่อง โดยวิธีนี้ อูเฟยเยี่ยนจะสามารถทราบการเคลื่อนไหวเฉพาะของแต่ละคนได้ เมื่ออูเฟยเยี่ยนตรวจสอบตำแหน่งของคนทั้งสอง เธอต้องรู้สึกประหลาดใจ พบว่าจุดพิกัดของสองคนนี้หายไป